อ่ะตอนนี้อยู่กับเสือแบล็คนะครับหนึ่งในอีกหนึ่งนักชกไทยของเรานะครับ นักมวยไทยที่ตอนนี้ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆ เสือแบล็คสวัสดีเสือแบล็คครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเสือแบล็คทอพรานสี่เก้าครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวในวันเสาร์นี้ก็จะมีไฟท์สำคัญในการลงต่อยเป็นไงความพร้อมตอนนี้ ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วและคิดว่าจะคว่ำคู่ต่อสู้ได้ไหมครับ
ก็ความพร้อมตอนนี้ก็เต็มร้อยครับ พร้อมพร้อมชกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
แต่ผลผลการชกนี้ผมต้องชนะเท่านั้นครับ
อ่า ขอให้ชนะแล้วกันนะเสือแบล็คนะ เพราะดูจากแข้งเสือแบล็คนี่พี่บอกเลยว่า
ครับ
อือหือ เห็นคลิปที่เสือแบล็คไปเตะแข่งกับซูเปอร์เล็กอะครับ โอ้โหเสือแบล็คก็เตะโหดเหมือนกันนะ
ครับ
kicking machine เหมือนกันนะ
คือคือคือผมอยากรู้อะครับว่าเขาเตะหนักไม่หนัก
ลองดูสิ เดี๋ยวลองดู
ไม่ พี่อย่าลองครับ
ไอ้พี่ลองเหรอ
พี่อย่าลองครับ
ได้สิได้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ผมอยากรู้เหมือนกันว่า แข้งแข่งแข่งเงี้ย จะเตะหนักขนาดไหน เดี๋ยวเสือแบล็คลองเตะพี่ดูสักทีได้ไหม
โอ้ย
ได้ครับ
เอออยากรู้อยากรู้
เอาเอากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอากี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> เอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่เอาเก็บร่างกายเก็บร่างกายไว้
อืม เสือแบล็ครู้ไหมว่าพี่นี่คือใคร
ไม่รู้
ไม่รู้
พี่นี่คืออาจารย์รถถังจิตเมืองนนท์นะ
อ๋อครับ
ที่พัทลุงนี่พี่เป็นคนสอนมวยให้รถถังเป็นคนแรก
ครับ
ครับผม
อย่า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 ไปถือสานะฮะอย่าไปถือสาอะไรกันมากครับ
ใช่เหรอ
<laughs> แล้วก็ถามหน่อยเอ้ยอยากจะให้เสือแบล็คพูดถึงนิดนึงว่าเอ่อในปีนี้ครับ อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆ ของเสือแบล็คไหมในการต่อย ONE Championship ในปีนี้ครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหม
ก็ฝากแฟนมวยเสือแบล็คนะครับ ช่วยติดตามเสือแบล็คนะครับ ปีนี้เสือแบล็คจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ รอติดตามครับ
โอเค
ครับผม
ขอให้น้องโชคดีใน ONE Championship นะครับขอให้เป็นแชมป์โลกคนต่อไปนะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะของผมคำถามหนึ่ง
ครับผม
คิดว่า